ทุกคนดูความน่ารักของเธอสิ พูดเก่งมากค่ะคุณค่ะ ช่วงระหว่างที่น้องเดินรอจะไปขึ้นรถแท็กซี่เนาะกลับที่พักกลับหอกลับห้องน้องอะไรอย่างเงี้ย ใดๆคือบุ๋มคิดว่าหนุ่มซอยตันก็น่าจะไปค้างกับน้องหรือเปล่าไม่แน่ใจ ก็รอดูว่าจะยังไงเพราะน้องซอยตันเห็นว่าจะมีงานอีกหรือยังไงเนี่ยแหละช่วงนี้ก็ยังไม่เห็นธนดลน้องก็มาโพสต์อัปเดตน้องอยู่เรื่อยๆนะทุกคนธนดลน่ะนางสอบจ้า นักศึกษาใหม่ <laughs> นางสอบน้องสอบเอ็นดูทางนู้นก็ตั้งใจเรียนทางนี้ก็ตั้งใจทำงานน่ารักใครได้ดูศึก12ราศีบ้าง วันนี้สองแสบมานะน่ารักมาก วันนี้ก็ได้มารอรับไปโอดิโอต้องขอบคุณยายเวแกไลฟ์ให้ดูเนาะแกไลฟ์ให้พวกเราดูเดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศที่สนามบินมาให้ดูอีก ความน่ารักของนางดูสิทุกคนเท่เนาะปายเท่มากคนอะไรผมสั้นยังดูสวยยังดูเท่ดูสิไม่ต้องแบบไม่ต้องตูมไม่ต้องเป็นผู้หญิงไม่ต้องหน้าอกตูมไม่ต้องแต่งตัวเซ็กซี่สายเดี่ยวอะไรอย่างเงี้ยยิ่งดูดีอะเนาะ ว่าปะใส่เสื้อคอเต่ายังดูสวยอะเอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวจะลงคลิปพี่หนุ่งเอาให้ลงดูอีกแล้วทุกคนลงแล้วล่ะผมลง story ไปดูที่ story ได้ ฉ่ำปอดเลยจ้าแล้วมีพี่ FC ไปถามธนดลว่าเขินไหมตอนที่ ไปจุ๊บเหม่ง เดี๋ยวจะลงให้ดู
ไปน้องหน่อยนะคะทุกคน bye bye เดี๋ยวเรา bye bye แอดเจี๊ยบหน่อยค่ะทุกคน bye bye แอดเจี๊ยบค่ะ bye bye เดี๋ยวเราไปส่งแอดเจี๊ยบนะคะ หลังจากส่งน้องไปเรียบร้อยแล้ว
บ๊ายบาย
bye bye
บ๊ายบายเจอกันนะคะบ๊ายบาย
ไปขนมเก็บไว้ให้ยายด้วยนะ
ได้
เปลือกอะเปลือกอะ
ตามจริงอะ
ว่า
ตามจริงขนมไอ้ม่วงที่แจกบนรถ จะขอมา แต่มันหนัก
ไปพึ่งเหรอ
ไม่ได้ปีหน้าก็ไปขับโคราชแข่งกัน ใช่ นอนไปแล้ว กำลังจะนอนปุ๊บข้าวมาส่ง กำลังจะหลับอีกปุ๊บเขาเปิดหน้าต่าง
<laughs> เมื่อไหร่เมื่อเช้าเหรอน้องไป หรือเมื่อวาน
กลับมาเนี่ย
เมื่อประมาณนี้แหละ น่ารักมากเลยเหมือนตุ๊กตาเลยทุกคน อีฟกูขออะไรหน่อยเถอะกล้องมึงอะเช็ดมั่งปลายกูมัวมาก
ยุ่ง
โอ้ยเออ
ไม่ยอมผักแรงมากเลย
โอ้ยขอโทษขอโทษ
ที่ฉันเยอะเอิญ
เจอกันเชียงใหม่นะน้องพาย
เจอกันเชียงใหม่เจอกันเชียงใหม่นะคะ
เจอกันเชียงใหม่จ้า
อยากจับมือไม่มีมือจับเลยมือก็เตียนอย่างเดียวเลย
จับแทนยายไป
ไม่เป็นไร
ตอบเลยนะ
ไปร้องเพลงไอ้นี่ฟังหน่อยน้ำตามดแดง
หมดความหวังนั่งน้ำตารินข้าวปลาไม่กิน นั่งรินตั้งแต่เหล้าขาว กับแก้มอย่างดี บวกจี กับน้ำตา
<laughs> ออฟออฟไปออฟยายเห็นเลย
พี่ออฟอีกแล้ว
เออ
ออฟชอบรังแกพี่ตลอดเลยนะ
เออ
ทำไมออฟถึงเป็นคนแบบนี้ รถมันยังไม่มี นี่ไงแท็กซี่ในระบบผู้โดยสารได้แท็กซี่ผู้รับโดยสารได้สุด นี่ไง รถ SULV อะไรเนี่ย SUV รถอะไร XV
<laughs> น่ารักมากเลยอ่ะ
น่ารักจังเลย
SUV
ฮะ ว่าไปรถ SUV ไหมล่ะ
เออมีให้เลือกนะ7ที่นั่งด้วยพี่เบส มี SUV ก็มี
I want go to
อ้าว <laughs>